เอาเลยว่าจะมีตกเรือเก่งหรือเปล่าไอ้มาก็มาไอ้มาก็มาไว้มาก็มีแต่ว่าพี่หมีก็มาแต่ตอนนี้มาดูไอ้ขวัญไผ่ตะโพและเราบรรยายเรือคู่สุดท้ายในวันนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพัฒนานครอยู่ร่องน้ำแดงผายบนผายเก่งร่องน้ำน้ำเงินผายไปที่ตีตีมาสูตีดูดีจูจีดูที่ว่าร่องน้ำน้ำเงินนั้นเรือดีไม่ธรรมดาพัฒนานครมาดูเงินผายบี้กันมาแต่ว่าเพชรพัฒนายังหนีอยู่ดูที่ว่าใครหนีใครบี้แล้วจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่ โอ้นี่เป็นคู่เป็นกองเรือเก่งประจำวันนี้ถ้าเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลากี่โมงจะว่ากันอีกทีดูที่ว่าช่วงนี้นะเพชรพัชราในร่องน้ำแดงจะหนีตลอดปลอดภัยในเมื่อเรามีผาพลนครพัฒนานครภูดินหรือว่าปอปุ๋ยอบตปุ๋ยนิพันนครก็เป็นผาในนี่ไล่ขยี้ละเกินคณะสุเทพพลนา
โอ้ยท่านภาคอย่างนี้ดูสิว่ามันไม่มันดูกันเอาร้อยเมตรสุดท้าย ร้อยเมตรสุดท้ายเอาเลยเฮโลสารปาสารปาเฮโลควักปีขยี้ขึ้นมาควักปีขยี้ขึ้นมาพัทรนครจะตีตามทันหรือไม่ทันจะตามทันหรือไม่เอาเลยพัทรอะไรพี่พัทรอะไรพี่ขยี้เลย
แล้วระยะสุดท้ายพัฒนานครและขยี้ตีตึงมาและขยี้ตีตึงมากัดกัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยมาแล้วระยะสุดท้ายตีตึงมาเคาะวางพายปั๊บบอกเฮ้ยไม่ไหวไม่เอา บายบาย ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับล่องน้ำแดงครับเพชรพัชระเพชรพัชระเป็นเรือชนะแล้ววันนี้ครับสมิง